ไปทำแล้วน่าจะปังอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายกลับมาหน้าพัง ต้องกลับไปแก้ถึงสองรอบ หมดเงินไปประมาณล้านสองนะคะ ล้านสองไม่ happy เลย ตามคำชักชวนของเพื่อนๆนะคะ ว่าเออไปแล้วน่าจะปังอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายกลับมาหน้าพัง ไม่ไม่ได้ดั่งใจที่คิดนะคะ ต้องกลับไปแก้ถึงสองรอบ ไปแก้ตานะคะ เสร็จกลับมาตาก็ไม่เท่ากันอีก คนนี้กลุ้มใจมากเลย ก็เลยเอ่อคุยกับลูกสาว ลูกสาวบอกคุณแม่ คุณแม่ หนูทำตากับคุณหมอ ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่ไม่กล้ามากลัวคุณหมอจะจะไม่แก้ไขงาน กลัวจะว่าเออเนี่ยไปทำแล้วก็มาหาคุณหมอน่ารักมากเลย บอกมาเถอะมาแก้ให้ ดีใจมาก happy มากที่คุณหมอตอบรับว่าจะมาแก้ไขงาน พอแก้ไขมาตื่นออกมาโอ้โห มันหนังคนละม้วนกันเลยกับ <laughs> ต้องแก้แล้วแก้อีกคุณหมอเชื่อไหม ต้องบินไปถึงต้องสามรอบนะคะ คุณหมอ หมดเงินไปประมาณล้านสองนะคะ ล้านสองไม่ happy เลย หน้าบวมมากเลยช้ำเป็นน้ำหนองต้องมาให้คุณหมอโรงพยาบาลกรุงเทพเจาะเอาน้ำ น้ำเลือดออกนะคะ คุณหมอ หมดไปอีกสามแสน ก็ยังไม่ happy เลย กลับมาเสร็จปุ๊บ ตาไม่เท่ากัน ก็บินกลับไปอีกไปแก้ ไปแก้กลับมาตาก็ยังไม่เท่ากันอีก แล้วหน้าก็ไม่เข้ารูปนะคะ คุณหมอกลุ้มใจมากไม่มีความสุขเลย คุณหมอน่ารัก คุณหมอยินดีแก้ไขงานให้ ซึ่งมันเป็นงานที่ไม่ใช่คุณหมอทำด้วย หนึ่งปีไม่มีความสุขเลยคุณหมอ กลุ้มใจมากเลย เหมือนแมงเม่าเข้ากองไฟนะคะ ซึ่งกองไฟนั้นก็ตามคำชักชวน ซึ่งมันไม่เป็นจริงเลย เออต่างคนต่างไปกันเอง จุดมุ่งหมายก็ไปตามคลินิกต่างๆ เหมือนตลาดนัดเลย แล้วการบริการไม่ไม่ใช่เหมือนของคนไทย คนไทยบริการด้วย เหมือนครอบครัว ก็จะมีมาเปิดสาขาที่ไทย แล้วก็จะให้เซลล์เนี่ยมาชักชวนแล้วก็มีโปรนะคะ โปรโมชั่น รู้จักก็จากจากลูกอีกทีนะคะ ลูกชาย ลูกชายแฟนลูกชายเขาก็ทำอยู่ ส่วนแฟนลูกชายเอง หน้ากลายเป็นกระเทยเลย จากผู้หญิงเนี่ย ใช่ไม่สวยเลย เสียอีก ไม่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 เลิกเลย เลิกเลย แม่หน้าเละแบบนี้